อันนี้ขึ้นบรรทัดที่สี่แล้ว
ครับ
เลย อย่าเหมือนหวี เออได้ละได้ละฮูสิ เออ สายลม หนักก็ได้เลยตึงตุ้ง เอาเสียงคมด้วยแตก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  กิ๊กกิ๊กกิ๊กแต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 ก แต่ครึ่งนี้นะ เราสู้เขาได้ตึงกริ๊งป่ะ แอน ตึงตุงตึงกริ๊ง แตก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 กริ๊ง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 นี่ อุตส่าห์มองเข้าเขาเฉยเลย
อ่ะต่อได้เลยครับ ทำทำได้เลย นี่น้ำเงิน เขาแค่มาเจอกันแต่ยังไม่ได้เข้า เจอกันแต่ยังไม่ได้เข้าหากัน ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆมา ทั้งสามสีเนี่ยมีค่าเท่าๆกันเลยไม่มีใครแสดงตัวเหนือกว่าใครเพราะฉะนั้นลองดูว่าทำยังไงให้เขา เท่าๆกัน ตอนนี้น้ำเงินถูกเหลืองเบียดเราจะทำไงให้น้ำเงินมีพลังมากขึ้น ยังไม่เข้ายังไม่เข้ารอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง แดงไม่มีพลังเพราะว่าเขาเบาไป ยังไม่เข้านะแล้วก็น้ำเงินตอนนี้ดู เหมือนเขามีพลังมากเลยเขาเหวี่ยงนิดหน่อยนะกลับไปเก็บขาวเล็กน้อยนะครับกลับไป ตอนนี้ก็ข้างบนนะเพราะว่าตัวหนีบตัวหนีบมันติดอยู่ว่า ต่อไปทำอะไรครูจะใช้ช่วงเวลานี้แหละทำให้เราตั้งใจมองว่าภารกิจของเราตอนนี้คือ ฝนสีให้มีเวลาฝนครูใช้ด้านข้างนะครับบางคนใช้ตรงนี้มันจะออกน้อยนะครับ ด้านข้างแล้วก็ครูก็ใช้ผงสี ถึงเวลาแล้วขอรับเพราะว่าบางคน อาจจะเริ่มไปบ้างถึงเวลาแล้วที่ให้สี เหลืองที่อยู่ใกล้สีแดงเขาเข้าไปทำความรู้จัก ข้างๆ จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้มันเป็นรั้วอยู่เลย เป็นรั้วเหมือนรั้วบ้านแต่ตอนนี้ เหลืองเข้าไปหาสีแดง เป็นยังไงครับเห็นไหม เห็นเบาๆใช่ไหมเพราะว่าเนื้อสีมันยังน้อยอยู่ หนึ่ง ใครไปตาไวๆเห็นสีตรงนี้เป็นสีอะไรครับ อ่าใช่ มันจะมีสีใหม่เกิดขึ้นมาก็คือส้มและตอนนี้สำลีของครูก็กลายเป็นสีส้มไปแล้ว ถ้าเราเผลอ อยู่ดีๆก็เอาสำลีไปวนสีน้ำเงิน จบไหม จบเลย <laughs> ต้องต้องเปลี่ยนสำลี ก็ น้ำเงิน อืมขอบคุณมากนี่ ดีไหม